สาธุแม่เอ้ย
เอานี่ลูกมื้อนี้วันแม่วันแม่
ถึกหลายๆเด้อลูกหลาน บดตั้งนอกก็ได้ดอกเนาะ
ลูกไผ่หัวทั้งในพุ่นข้างนอกก็ได้พุ่น
ฮะ
หัวทั้งนอกพุ่นอะมันค่อยบ่ซุ่ม
อืมแต่สูงหลายๆเด้
มันก็บ่เปียก
อให้ลูกสู้
ให้บ่เปียก
ให้ลูกสู้ ใหญ่ดู
ส่งไปยังขูรู้ได้ไหม
สิบบ้านแค่หาบ้านสิติ
อ่ะส่งอ้ายได้ไหมพ่อ เออส่งทั้งเทิงพุ่นอะเออท่านน่ะ เอา
ให้โชคให้มาอยู่ภพนี้ชาตินี้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใหญ่อึดให้อยาก
ลำรวยๆ ฝันดี
ไข่กับมาลูกไข่กับมาเด้อแม่เอ้ยแม่มื้อ
เออให้ได้อึดให้อยากอยู่ภพนี้ชาตินี้ก็ได้ห่วงเฮียงเดียงเดียมยบยบยบสาธุ
แม่เอ้ยมื้อนี้วันแม่
วันที่สิบหกสิแม่นตัวใดฮู้จักอีกเด้
มื้อนี้วันแม่ลูกหลานลูกก็เอาอันพวงมาลัยมาไหว้เด้อแม่เอ้ยสุปีได้ไปไหว้เจ้าอยู่เฮียนปีนี้ได้ไปไหว้เจ้าอยู่พี่แม่เอ้ย
อ
มาไหวอยู่วัดอยู่วัดอยู่เลย
มาไหว้อยู่อั่นพี่ละพุ่นเอา
เฮียนไม่เจ้าไปละ
เฮียนไม้เจ้าพี่ละ นี่ก็ พ่อครูรูวงปัญญาเพิ่นเอามาติดให้แล้ว
ให้ลูกให้เต้าได้ โชคได้มาอีกร่ำร่ำรวยๆนี่เด้อ
นี่ของอีแม่ อีแม่เพิ่นเอามาติด อ๋อตัวใด ดีตัวใดโชคตัวใดมานก็ไปบอกลูกบอกเต้าเด้อแม่เอ้ยไอ้ทิดเอ้ย
อันนี้แม่นของใครนี่ตู้ไหน
ให้ได้เฮ็ดได้อันนั้นของหลวงพ่อเฒ่าให้ได้เฮ็ดได้กินได้ทานหา
คือว่านั่นให้แล้วเนี่ย
บ่ เอาเดี๋ยวเข้ามาเลยให้
มันคือเอ็นจังสัน
นี่อย่างเอ็น
นั่นเอ็นห้าสี่
มื่อนี้มื่อนี้มาไหว้ยายบ่เนี่ย
แมนจ้า
เพื่อมันสิได้ดึงอัน
นี่มาไหว้
แล้วก็บ่เคยเห็นผู้ใด
ส่งอาทิตย์แล้วเดี๋ยวอาทิตย์ไหมอาทิตย์ไหมพ่อครูรูวงปัญญา
อ้าว
อืม
คือ
ไม่ยังนะชาตะ สิบห้าเดือนก็จำได้แล้วย้ายขั้นนั้นไปเบิ่งไปเบิ่งธาตุผมจะว่าได้ย้าย <laughs> สิบห้าพฤศจิกา สอง
เอา
ชาตาที่เกิดเขาเกิดเก้าสี่ด้วยยาย อาทิตย์สองสี่เก้าสี่ วันนี้มรณะยี่สิบหกกรกฎาคมหกห้า
นี่สิริก็ได้เจ็ดสิบเอ็ดปีกันยามมันนั่นนั่น
เจ็ดสิบเอ็ดปี ว่าแต่เจ็ดสิบว่าติ
อืมมาแต่แล้วเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
อืม เบิ่งนี่ก็เจ็ดสิบเอ็ดอยู่เด้อติ
เอ๊ะภาพกันไปเฮ็ดไหมผัดเป็นนั่น นี่เนาะ
คือเราอยู่ดอก
อันนี้ของยายเฒ่าเนี่ย
ยายเฒ่า
แข็งได้บ่เนี่ยมันมันเอียง
ลูกหลานมาลูกหลานมาพี่น้อง
ยายตูยายตูแข็งได้บ่เนี่ยเอียง
มื้อนี้ก็ว่าบ่ซุมื้อซุมื้อซุมื้อได้ไปไหว้แล้วนั่นไปไหว้แล้วอยู่บ้าน
ยาย ยายตูแข็งได้บ่มันเอียง
ไอ้เอียงไอ้ตั้งไอ้เที่ยงเหลือ
เนี่ย
เอาของพ่อตาก็เป็นรูปภาพเหลี่ยมขังนึง
เอามาเนี่ยนักแกนักแก
เอามาใส่เอามาใส่
นักแกนักแก
เนี่ยมันต้องเทไม่ย้ายผู้ละ
ขยับของยายรัดบ่
ผู้ละคิ้วสิบ่พอดีผู้ละพันเจ็ดเนี่ยว่ากันเอาน้ำเพิ่นไปพูดมันก็สิบ่
ไถมาเกลียด เอาเอาเฮ็ดเฮ็ดให้แข็งได้บ่เฮ็ด
ให้ให้มันนั่น นั่นก้อนให้อันให้ดินมันแห้งก้อนอัน
โอ้มันมาโถมีโถมใดมันก็ต่ำกว่านั่นเถอะเนาะ
บ่ทมอีกแล้ว
เยตูจับได้ปะเนี่ย
นั่นเฮ็ดไว้แล้ว แต่นี่ก็สูงกว่าเหรอ
บ้านนั้นนี่มันจะเป็น
เยตูจับได้ปะ
เนี่ยคันคันเคลียร์เคลียร์บ่ไหวดอก
ตอ
เอารถเขายอดกันจ้ะ
ไอ้บอกว่าดับขานพุ่นหรือ
ฮะ
รถเขาจะรถมันดันละ เตี้ย
นี่หรอแม่ อ่ะใส่พระตาหนึ่งไม่ใส่ให้ยายเพิ่นบ่ใส่ให้พระตาให้ยายใส่เอา ยายใส่ให้พระตา
อ๋อกระดอกไซ
อัน
อืมแกจะไหวกันเลยเหรอ
คุณแม่ก็สิเป็นสองช่องนี่ละคันนั้นเพิ่นบ่เฮ็ดนำเฮาอีกอ่ะ
บอกมันผู้ละคิวสิว่าพอดีเลยเหรอก็เขาคันผู้ละคิวก็ได้ฮอดพี่แล้ว
เอาอัน
เอาไม่ย้าย
เอาเอาเอาใส่อัน
มันก็อยู่ที่ว่าเขาคันสองคิว
ไม่ย้ายเอาหอยเอาหอย
เอาให้
เขาเขาก็ต้องคันมันเหลือเขาก็ต้อง
ของพ่อตาน่ะหอยทั้งหัวน่ะ
ให้ทั้งหัวน่ะ
ปรับเอาพี่นี่แล้ว
เบียดเบียดกันสองคิว
มันต้องเอาผู้ละคิวคันคันบ่ผู้ละคิวน่ะ
อ่ามื้อนี้ไอ้
เขาบ่มาคันบ่สองคิวอ่ะเขาบ่มา
บ้านแม่ก็
คันคันร้านนั้นเขาต้องเอาสามคิวเขาค่อยมาส่ง
วายไอทิดพร้อม
เออไอ้ที่เขา
คันร้านพี่น่ะสองคิวเรามาส่งอยู่
อันอาทิตย์จังไดเนาะ
พ่อตา
เออเอิ้นพ่อตา
เพิ่นเอิ้นอาทิตย์ก็อาทิตย์นำเนาะ
ว่าติไอ้ทิศเขามันพ่อตาโตตัวสิว่าไอ้ทิศจังได
เอาไปเลยอ่ะ
อ่าลูกฮักก็ได้
เออมื้อนี้ไว้ไหวแม่ซุมื้อมื้อ
เอาไหวแม่วันแม่แม่เอ้ยกันสิ
ป้า
ซุ
โชคให้ลาภให้ลูกลำลำมันรวยเด้อ
บุกไปละ
อืม
ลูกก็ฮักหมดสุผู้ทุกคนน่ะล่ะ
ฮักคือเก่าล่ะเออ
เก่าล่ะ
ฮักคือเก่า
ขี้น้อยใจหลายติ
เก่าไอ้สีน้อยใจหลายท้อ
เออบ่อย่าน้อยใจเออ ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ดอกฮักเดี๋ยวกะทีละคนเบิ่งลูก
เนี่ย
นี่แย่งกัน
หาอยู่อีแม่เอ้ย
หาอยู่หาอยู่ หาอยู่หาอยู่เด้อ อะ
ฮักคือเจ้าอยู่ฮักเจ้าคือเก่าละเจ้าไปบ่อยู่น้ำเจ้าไปอยู่ถึง
เอา ส่งโคตาน้ำเออโคตา
เออ
ฮะ
ว่า
ไปไปส่งไป
อืม
เอาเอาน้องเอา
อืม
เอา ฮัลโหลอะ
สองคิ้วก็ได้มันบ่ยาย
มาไปตัดแม่ผู้ใดอันปลูกกาแฟแค่ท้องมาไปตัดแม่
เฮ้ย ผมมาจากคุณรู้ป่ะ ผมมาจากคุณรู้ป่ะผมมาจากคุณรู้แค่แค่รูปนี้
ถ้าไปตัดจังไดเนี่ยไม่กว้างเลยแล้วสิไปเอาอยู่เนี่ย
กันกันสิบ่อันฮอดพี่เลื่อน เนี่ย
ฮอดพี่แล้ว
กันอันเมื่อสูไปเอาอันเรื่องนั้นนะสิไปตัด
ย้ายเขาต้องปรับดิน ปรับดินให้เพียงกันดีๆเลย
เก็บไปยืนน้ำน้องลูกเก็บดีกว่า เก็บไปยืนน้ำน้องคุณดูเดี๋ยวนะพี่ลูก
มันเจ็บไปหรอแม่มันจืดนั่นหรือให้บีบผลกัน
เออเพราะว่า
อ่ะ
อันตอผักเกษตรแต่มันเกิด
ต้องได้เอารถไถมาลูบให้
โอ้ยรถไถเขาบอกยอดมีเขาบอกยากยากดอก
นั่นล่ะเบ้าเลี้ยงให้มัน
อ่าฮะ
อืม
แห้งก่อน
ฮังเด้อ
แต่ที่ก็เป็นหยาแล้วเขาก็สิเทฮอดพี่แล้วเดี๋ยวฮอดปาก
เลขมันบ่ยากดอกคันถือเลขอีก
อืม
เทมันเดี๋ยวไปทางนั้นนะ
หยัง
มื้อนี้
เฮ้ยยายหักเลิกบ่
ฮัลโหล
ถอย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 
โอ้ย นั่นเหยียบต้นไม้อีก
เอาเอาเอาน้องน้องเป็นผู้ถือเอา
นี่ ต้นไม้
เก็บถือเก็บ
อาเจ็ดถือเจ็ดเจ็ด
เอาบ่ได้เฮ็ดคุมเลยปานนั้นดอกเดี๋ยว
อืมอ่ะ มื้อนี้กะ
อยากปลูก
วันแม่ ก็เลยได้ดอกไม้มาดอกดาวเรืองมาก็เลยปลูกไว้ให้ไว้เป็นพันธุ์ยายว่ามันถ้ามันเกิดปลูกเกิดติดแล้ว ให้มันได้ลดลงนี่ให้ได้
ยังบ่เหรอยาย
ผู้ไปผู้มาก็ให้ได้เบิ่งได้แยงให้มีความงาม
ยังยังยัง
ลูกหญ้าเนี่ยเตี้ยเอ้ยผู้ใดเสียหญ้าบ่หลอนย้ายติน่ะ
มา
บ้าจังได
บ่หลอนนำกัน
เห็นไหม
กันอยู่ว่าติเสียบ่หล่อนแค่ไหนก็บ่มา
มานำกันมา
อ๋อก็เดี๋ยวปลูกเลยต้นมันหยิบต้นตั้งใดอ่ะ
เสีย
เราว่าอันเศร้าหกเศร้าหก
อ๋อ
มาบ่ายย้ายแล้วก็เลยพอดีได้ดอกไม้ก็เลยได้
เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
ร่วมด้วยช่วยกันปลูก
แล้วก็ลบลบ
เบิ่งเบิ่งยายสิปลูกเบิ่งเสีย
ดอกไม้อีก มันเป็นถนนเลยพี่น้องเป็นถนนเราก็จะได้สิเป็นเมม
บัดนี้มีแต่ต้นสองต้นติดกันบัดเนี่ย
ทั้งนี้กันเลยสิปลูกไว้ให้เพื่อความสวยงามประดับ ยามมัน นั่นน้ำไม่ดอกไม่หยังมันหล่นลงนี่กันได้ไม่เสียไม่หยังรถพี่น้อง
เย็ด เย็ด
ไปนับไปมีแล้วนี่
อันนี้เด็ดออก
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
จะปลูกถนนแม่บัว
อันนั้นที่บ่ได้เว้าเนาะ
มาแล้วเก็บ
เย็ดมาบ้างเนี่ย เย็ดเฮ็ดปลูกเฮ็ดปลูกถนน
เห็ดปลูกนั่นนะ
เอ๋
นั่งแล้วเห็นแม่บ่ เอานั่งลงท้ายดีเห็นเนี่ยเห็นหน้าแม่บ่
ยังมาทัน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 ใช่ไหม
เห็นหน้าแม่บ่
ดีหลายว่าที่ดอกไม้ก็ได้มามื้อนี้
จ้า โอ้ย
ปลูกวันแม่พ่อมาติ
ใจสมบูรณ์ต้นไม้
โอกาสดีๆนะคะ
เอาบ่แม่นเห็นหน้าแม่จังซี่
แม่บัวพี่เกนมา
ถ่ายรูป
ติดเด้อซึมทีวีแล้วย้ายเบียดลงไปกับติดเด้อ
กดหยัง อะไรข่อยถ่ายเอาบ่ บ่เอา
โบเคยได้เลย
เอาถ่าย
อืม ลูกกับแม่เถียงกัน
เสียง
อ่ะขยะ ไปบ้านพร้อม
เอา
เอาไปเอาธงไปเอาธงไปเอาธง
แม่แล้วก็ต้องกันปลูกสามต้นเด้อ
เอาธงน้องโบเอาธงซ้ายไฟหน้ามาใส่น้องโบ ธงไฟหน้ามาหดจอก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 
แบ่งต้นมันก็ดู
เบียนง่ายดี
มันใหญ่ดีแท้ว่าว่าติ
เก็บปลูกเอา
เออ
ได้เบิดแล้วกันเด้อ
แม่เลยจากต้นเอาอันละสองลูก
เออไปพุ่นมันสุดรถพุ่น
จากต้นแล้วนะ เอา
กูว่าสิไป
แล้วก็ลดน้ำค่ะลดน้ำลดน้ำมาขึ้นมาลดทั้งเทิงพุ่นน้องบัว
ก็ว่าสิไปบ้านเราจึงขึ้นมาอีกว่าติ
อืม
โอ้น้ำล้างมือก็ดีหลาย
อืม
ใกล้ไรวะสิ
น้ำหดก็ดีไรพี่น้อง รถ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 เจ้ายังเด้อ
อันนี้คอยปลูกเองมันเอียง
เออมันจะไว้ของปลูกยังยี่ติ
มุดช่วยกันให้มันได้
ดาวเลี้ยงไงตัวใดเมื่อวานน่ะดาวกระจายน่ะ
อืม
เอาก็น้องวันเสียสิไว้เด้อน่ะ
บ่ดาวกระจายนี่ ดอกบ่งาม มันอ่างยางคน
เจ้าไว้หนามาเจ้า แต่พี่น้องร่วมด้วยช่วยกัน